สวัสดีครับพ้อกับมอสหนุ่มลำปาวครับพี่น้องครับมื้อนี้อาจจะเป็นพื้นที่แปลกๆนะพี่น้องเนาะพอดี สิมาเกี่ยวข้าวครับผม นี่รถเกี่ยวเพิ่นกำลังเตรียมพร้อมครับกำลัง แต่งอุ้มแต่งหยัง นี่สิมาเกี่ยวข้าวครับเก็บเกี่ยวผลผลิตนาครับผม นี่ครับ โอ้โหครับสุดขอบวายุค่าผมครับหน้าผม ไอ้ เป็นคนเฮ็ด นี่ครับผลผลิต วันที่รอคอยครับผมเฮ็ดมาหน้ามาหลายๆเดือน นี่ครับเก็บเกี่ยวผลผลิต บรรยากาศสุดยอดครับผมพี่น้อง ลมเย็นสบายครับ รถเกี่ยวก็เป็นรถของน้าเนี่ยครับเป็นพี่น้องกันครับผมรถเกี่ยวก็ได้ ช่วยกัน นี่ครับผมหลังจากที่เกี่ยวให้แล้วครับเพิ่นให้น้องเนาะ บ้านผมเพิ่นให้น้อง ก็เรียกว่า เดี๋ยวเพิ่นปั่นแล้วใส่รถอีแตนหน่อยครับ แล้วก็ตากเอาไปตากแล้วเอาไปกินพี่น้อง ครับผมให้เพิ่นครับเอางามบ่ รถอีแตนรถเจ้าของนะครับรถไปทาใส่คนปุ๋ยคนหยังครับมันเรียกว่าใหญ่ปานใด นี่งามดีอยู่ครับพี่น้องย้อนแสงจังหน่อยเด้อ เก็บไปมันพอเต็มรถอีแตนนี่แหละครับนี่แหละ ปั่นไปตากไปกินพี่น้อง งามดีอยู่ครับเขา เอาครับผมหลังจากที่รถเกี่ยวคนมาเทครับ อุ้มแรกครับผม เทเสร็จหกล้อแล้ว อุ้มแรกนี่ถามอ้ายเพิ่นว่า ประมาณ2 ตัน 2 ตัน 5ครับผม2 ตัน 5ใส่หกล้อไปเรียบร้อยแล้วครับ กำลังเกียร์อยู่ครับกำลังเกียร์อยู่ อันนี้ ออกมาที่ใส่รถแล้วก็มันก็ไปเกี่ยวต่อครับ แรก ประมาณ2 ตันกว่าครับ รุ่นครับเจ้าของนาก็ลุ้นคือกัน <laughs> จะได้ผลผลิตหลายปานใดครับข้าวนาปีปีนี้ครับผม เอาครับพี่น้อง อุ้มที่สองครับอุ้มที่สอง เกี่ยวเพิ่งมาเทครับผมอุ้มที่สองครับ อุ้มนี่ประมาณ2 ตันกว่าครับ2 ตัน 5ประมาณนี้ครับอุ้มที่สอง เดี๋ยวมาลองลุ้นมาครับว่าสิได้เต็มรถคันนี้บ่ ซุมอ้ายซุมไส้กับลูกไม้หากินน้ำกินได้ครับผม นี่ครับอุ้มที่สามครับพี่น้อง อุ้มที่สามเนี่ยพอดี คันนั้นมันใส่มันสิบ่พอครับ ก็เลยเอาคันที่สองครับคันที่สองถอยไปอีกครับผม พอมันเหลืออยู่ครับผม นี่ครับ ก็เลยจะปล่อยเขาอุ้มนี่ใส่คันนี้ครับแล้วก็ ใส่อุ้มรุ่นแล้วก็ใส่คันนี้ไปเลยครับผม เขางามครับปีนี้พี่น้อง เขาหน้าปีเฮา อันนี้ที่ เหลืออีกก็สิ ไปขายพร้อมกันครับไปขายพร้อมกันสองคันแล้วเฮาจะมาต่อรองราคากับร้านเขา ว่า สิได้หลายปานใดครับผม เอาครับพี่น้อง อันนี้อุ้มสุดท้ายแล้วครับ นี่ครับหน้าผม เกี่ยวเรียบร้อยแล้วครับผม สุดท้ายแล้วครับ ต่อไปนี่คือ เพิ่นสิเอาไปขายอย่างเดียวครับบัดนี้ รออ้ายเพิ่นเอาไปขายเดี๋ยวผมสิสรุปว่า ได้จักตันก็อยู่หน้าคลิปเนาะครับหน้าปกคลิป จั่งใดก็ ครับผมฝากพี่น้องเนาะกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมอสหนุ่มลำปาว แน่เด้อครับผม มีการหาอยู่หากิน หาปูหาปลากับชีวิตประจำวันเนาะครับ จั่งใดก็ฝากด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ